ดราม่าได้อีก
โมเดอร์นาครึ่งโดส
ดราม่าได้เรื่อยๆโมเดอร์นาแต่คราวนี้เป็นโมเดอร์นาครึ่งโดสเรื่องของเรื่องนะ
ค่ะ อืม
เขย่าขวดกันเร็วๆก็แล้วกัน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดจองวัคซีนทางเลือก เข็มกระตุ้น ยี่สิบเก้า ตุลา
ค่ะ
มีสองยี่ห้อให้เลือก
ใช่ค่ะ
ยี่ห้อที่หนึ่งก็คือซิโนฟาร์ม
ใช่ค่ะ ซิโนฟาร์มตราเข็มกระตุ้นอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อโดส ส่วนโมเดอร์นาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อโดสค่ะ
โอเค
อืม
ก็ก็ก็ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ เปิดจอง โมเดอร์นาเข็มกระตุ้นก็คือเข็มที่สาม
ค่ะ
ขายในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทต่อโดส ในบัดดลในบัดดลมันก็เจียวจ้าวสิครับ ประชาชนเขาก็บอกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลเอกชน ขายโมเดอร์นา สามพัน บาทต่อสองเข็มก็คือเข็มละหรือโดสละ หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้า
บาท
อืม
แต่ จุฬาภรณ์ห้าร้อยห้าสิบห้าเอ๊ะ ทำไมอะไรอย่างไรโรงพยาบาลเอกชนขายแพงขนาดนั้น
อืม
แพงที่องค์การเภสัชกรรมตัวแทนนำเข้าหรือแพงที่โรงพยาบาลเอกชนเอามากเกินไปหรืออะไรอย่างไร
อืม
ปรากฏว่ามีผู้หวังดีผู้หวังดีนั่นก็คือดร.อนันต์
ค่ะ
จงแก้ววัฒนา
ค่ะ
นักวิชาการจากจาก
นักไวรัสวิทยาค่ะเป็นผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์นะคะ
จากสวทช.
และต่อการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคค่ะ อืม
จากไบโอเทคเป็นนักไวรัสวิทยาจากไบโอเทคนะฮะ
ใช่ค่ะสวทช ใช่ค่ะ
ดร.อนันต์ก็ได้โพสต์ใน Facebook สองครั้งครั้งแรกโพสต์ว่าโมเดอร์นาห้าร้อยห้าสิบห้าก็คือครึ่งโดสนะ
อืม ครึ่งโดส อืม
ราคาที่จองไป
ร้อยไมโครกรัมต่อโดส หมายถึงพันกว่าบาทต่อโดสอ่ะ ไม่ได้แพงนะครับ
ไม่ใช่พันกว่าบาทไม่ใช่มั่ง
อืมอืม
ไม่ใช่มั่ง ไม่ใช่มั่งก็คือก็คือดร.อนันต์แกก็บอกว่าดูให้ดีนะ
อืม
จุฬาภรณ์โมเดอร์นาห้าร้อยห้าสิบห้านั้น
มันแค่ครึ่งโดส
ต่อหนึ่งโดสนะ
แต่ที่จองอืม
มันก็แค่ ห้าสิบไมโครกรัม
ใช่ค่ะ แต่ราคาที่จองไปเป็นร้อยไมโครกรัมเนี่ยต่อโดสไม่ได้จองแพงนะครับ เขาน่าจะหมายถึงก่อนหน้าที่จอง
ก็คือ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 ไม่ใช่ไม่ใช่จองโรงพยาบาลเอกชน
หรือเปล่า อืม
กับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่ว่าโดสละพันห้าเนี่ย ขนาดของมันหนึ่งร้อยไมโครกรัม
มันร้อยไมโครกรัม ค่ะ อืม
แต่โอเคไม่เป็นไร
อืม
โพสต์ครั้งที่สองนี่แหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ค่ะ
ดร.อนันต์โพสต์ครั้งที่สองนะเออ ก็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 ย่อเรื่องเลยก็แล้วกันย่อเรื่องก็แล้วกัน
เหมือนมีคำอธิบายอืม
ดร.อนันต์บอกว่าบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของคนที่ฉีดโมเดอร์นา มาแล้วแล้วอยากจะกระตุ้นด้วยโมเดอร์นาซ้ำ
อืม
ไม่มีปัญหามีข้อมูลทางวิชาการรองรับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่ฉีด เชื้อตายมาก่อนเช่นซิโนฟาร์มเช่นซิโนแวค
อืม
แล้วจะมากระตุ้นด้วย
โมเดอร์นา
มาโดน่า
ห้าสิบ ไมโครกรัมอืม
โมเดอร์นา แล้วก็กระตุ้นด้วยปริมาณต่อโดสแค่ห้าสิบไมโครกรัมต่อหนึ่งโดสซึ่งปกติเขาฉีดกันร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลดเหลือครึ่งหนึ่งก็เรียกว่าครึ่งโดสนั่นแหละ
อืม
แล้วมันจะกระตุ้นได้ผลจริงหรือไม่ยังไม่มีวิชาการรองรับ
ต้องเก็บข้อมูลก่อน
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์นะคะ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หมอนิธิค่ะ
สวัสดีฮะอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์หมอฮะดรอนันต์ทำให้สังคมสับสนอีกแล้ว ดรอนันต์บอกว่าดรอนันต์บอกว่า ใครที่ฉีดด้วยเชื้อตายไม่ว่าจะเป็นซิโนฟาร์มซิโนแวคแล้วกระตุ้นด้วย โมเดอร์นา
โมเดอร์นา ครึ่งโดส
ถ้ากระตุ้นในปริมาณหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อโดสไม่มีปัญหาแต่ลดปริมาณกระตุ้นเหลือห้าสิบไมโครกรัมต่อโดสนั้นยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการรองรับคุณหมอที่อธิบายตรงนี้สักนิดสิครับชักสับสน
ครับ ครับคือคืออย่างนี้นะครับคือเนื่องจากประเทศเราและทางแถบเอเชียเนี่ยใช้เชื้อตายเป็นหลัก
ครับ
มาตั้งแต่ต้นรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นด้วยวัคซีนที่ ใช้กันในทางตะวันตกคือทางอเมริกาเนี่ยไม่มีข้อมูลทั้งสองทางนะครับ
ครับ
ว่าจะใช้ห้าสิบไมโครกรัมร้อยไมโครกรัม หรือว่าจะใช้ intradermal dose เท่าไหร่เรายังไม่รู้
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ ก่อนจะถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยข้อมูลที่เขามีก็คือเขาใช้ห้าสิบก็คือห้าสิบนะครับ
ครับ
ไม่ไม่งั้นเราก็คิดเองหรือจะใช้ร้อยก็ไม่ได้ว่ากันแต่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะทำเนี่ยเราก็จะทำร่วมกับที่อื่นนะครับก็ต้องศึกษาดูว่าการใช้กระตุ้นด้วย
อืม ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เนี่ยนะครับไหลตามด้วยตามตามจากเชื้อตายเนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่แน่ถึงจะเหมาะสม
ครับ ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมบอกยากเพราะว่าทุกคนไปมุ่งแล้วก็โฟกัสกับเรื่องระดับภูมิคุ้มกันซึ่งซึ่งผมบอกว่ามาตั้งแต่ต้นนะถ้าคุณดนัยจำได้ว่ามันมันทำให้เราหลงทางกันเยอะนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ยังไงก็ตามไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ที่จะดูตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
ผมว่าต้องอาศัยหลายๆปัจจัยในการดูว่ากระตุ้นเท่าไหร่พอภูมิสูงเท่าไหร่อย่างที่ผมเคยเคยสื่อไปในพับลิกสาธารณะว่า
ครับ
ดูการระบาดขณะนั้นว่ามันรุนแรงไหมนะครับอันที่หนึ่งอันที่สอง
ครับ
ดูว่าคนคนนั้นมีความเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อเท่าไหร่และเสี่ยงที่จะเป็นโรครุนแรงเท่าไหร่นะครับอันนี้คือทางการแพทย์ทางเมดิซีนที่ว่ามันไม่ใช่ตัวเลขที่ตายตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องมีการพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปแล้วก็เปลี่ยนไปตามเวลานะครับอันนี้จะจะทำให้ทำทุกอย่างสบายใจสามารถใช้ยังไงก็ได้พิจารณากันหน่อยแล้วกันนะครับเอาข้อมูลที่มีอยู่มา
ครับ อืม ครับ ครับ
สนับสนุนกันเท่าที่มีนะครับ
ครับ ครับ สรุปว่าฉีดด้วย เชื้อตายแล้วกระตุ้นด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นโมเดอร์นามันไม่มีข้อมูลทางวิชาการจากทางฝั่งตะวันตกจากเจ้าของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ว่ามันจะต้องกระตุ้นด้วยปริมาณที่เท่าไหร่จะ ห้าสิบ หรือจะร้อยไมโครกรัมถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นในกรณีที่เราตัดสินใจ กระตุ้นในปริมาณแค่ครึ่งโดสที่เราเรียกกันง่ายๆนะครึ่งโดสหรือว่า ห้าสิบ
ครับครับ
ไมโครกรัมนั้นมันก็ถือว่าเป็นการทดลองหรือเปล่า
ก็ไม่นะครับเพราะว่าเขาเขารับรองแล้วทาง เอฟ ดี เอ อเมริการับรองแล้วว่าให้ใช้ห้าสิบไมโครกรัมในการกระตุ้น
อ๋อครับ
ในการกระตุ้นนะครับในการกระตุ้นอันนี้เขาเขารับใช้แล้วชัดเจนว่าในการกระตุ้นเขาให้ใช้ห้าสิบไมโครกรัมเนื่องจากสองเหตุผล
ครับ
ค่ะคือ
นะครับ หนึ่งภูมิคุ้มกันขึ้นถึงระดับที่จะช่วยป้องกัน variant หรือสายพันธุ์ต่างๆได้พอ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
และสองคือ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตรวจสอบสายนิดนึงสายสายจะมี
จริงคนไม่ค่อยพูดถึงกันเลย
ครับ
นะครับว่าเมื่ออาการข้างเคียงผลข้างเคียงลดลงเนี่ยในภาวะที่คนไม่เป็นโรคเนี่ยนะครับแล้วไปให้การรักษาหรือการป้องกันนั่นเนี่ย ผลข้างเคียงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำคัญมากกว่าอะไรอื่นใดทั้งสิ้นเลยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ดังนั้นดังนั้นจะบอกว่าเราประเทศเดียวที่กระตุ้นแค่ครึ่งโดสหรือเปล่าก็ไม่ใช่ เอฟ ดีเอสหรัฐอเมริกาเอฟดีเอสหรัฐอเมริกานี่เขาก็รับรองแล้ว
ไม่ใช่ครับมีใช้มาแล้วสาม ใช้มาแล้วสามสี่ประเทศพวก พวกคนที่พูดอย่างนั้นนะไม่อ่านหนังสือนะครับมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
สามสี่ประเทศนะครับอังกฤษก็ใช้แล้ว
ครับ อังกฤษ
มาเลเซียหรือสิงคโปร์ผมจำไม่ได้ก็ใช้แล้วอเมริกาก็ให้ใช้แล้วนะครับ
อ๋อครับครับไม่ใช่เราประเทศแรกไม่ใช่เราประเทศเดียวอืม
ติดตามข่าวนี่ก็ ติดตามข่าวนี่ผมว่ามันก็ก็เห็นใจนะครับคนไม่ใช่อยู่ในวงการแล้วก็พูดกันเรื่อยเปื่อยไป
อืม
อืม
นะครับติดตามข่าวอ่านกันหน่อยแล้วก็จะทราบว่ามันมีผลใช้แล้วนะครับ
อืม อืม โอเค
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าสมมติว่ากระตุ้นด้วยร้อยไมโครกรัมมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมหรือดูแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกับการที่จะบูสต์ขึ้นมา
ก็อย่างที่ผมก็อย่างที่ผมเรียนเขามีการศึกษาแล้วนะครับที่ที่อเมริกา
ภูมิ ค่ะ
เอฟ ดี เอ ต้นต้นตัวแม่ที่เขาทำตัวนี้เลยเนี่ย
ทำเชื้อโมเดอร์นา
ก็บอกเลยว่าผลข้างเคียงมันลดลง
อ
ผลข้างเคียงลดื
นะครับ
มโอเค
ลงอืม
ผลข้างเคียงมันลดลง
ครับครับ
ก็จะจะใช้เยอะก็แล้วแต่กินยาหนึ่งเม็ดได้ผลคุณจะกินสองเม็ดก็แล้วแต่
ครับ โอเค
อ๋อแต่ <laughs> โอเคเนี่ยแหละหลายคนก็อาจจะ
เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อยากได้ภูมิเยอะเออ
เข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจแล้ว
จะเลือกกันใช้ไม่ได้ว่ากัน
เข้าใจละ
เอาเป็นว่า
ค่ะ
นะครับ
เราก็กระตุ้นในปริมาณอย่างที่ต่างประเทศเขาก็ใช้ปริมาณเท่านี้แหละ
มีผลมีผลอืม
โอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคไม่ใช่เราประเทศเดียวไม่ใช่เราประเทศแรก
เราก็แต่เราก็อาจจะข้อมูลใหม่นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกกว่ากว่ากว่าที่จะมาถึงของราชวิไลกว่าจะมากระตุ้นนั้นอีกอีกห้าเดือน
ครับ
ข้อมูลเดี๋ยวพอพอวัคซีนเข้ามาเดี๋ยวเราก็
ครับ ครับ
ทดสอบทดลองดูกันได้ว่าภูมิขึ้นเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับภาษาภาษาแพทย์ก็เรียกว่า
ครับ
dose finding นะครับ
ค่ะ
ครับ
ในการวิจัยอันนี้ dose finding ว่า
โอเค
Dose finding
ควรจะหาโดสที่ไหนที่เหมาะสม
โอเค
อ๋
โอเค
กับผลที่จะได้และผลข้างเคียงที่จะเกิด
อ
โอเค
นะครับ
โอเคคำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับ
ครับ
ปรากฏว่าจุฬาภรณ์ทันทีที่ประกาศราคาขาย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ลูกค้าที่จองโมเดอร์นากับโรงพยาบาลเอกชน เขาก็เขาก็ก่นด่าโรงพยาบาลกันเป็นแถวเลย เพราะเขาจองกับโรงพยาบาลเอกชนในราคาโดสละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เออพันห้าพันหกบ้างอืม
เขาบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มันแพงจัง ของจุฬาภรณ์ขายแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า จะช่วยอธิบายเขาหน่อยไหมฮะ
ครับ คือก็ต้องเข้าใจโรงพยาบาลเอกชนนะครับเอ่อ ราภรณ์ไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชน
ห้า
นะครับ
อืม
ห้า
เป็นหน่วยงานที่ไม่ได้หวังหาผลกำไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำออกไปเนี่ยมันก็อธิบายตัวเองอยู่
ห้า ห้า
เอกชนเขาต้องจ้างคนเขาต้องซื้อเข็มเขาต้องมีกระบวนการของเขานะครับ
โอเค อืม
ก็เขาก็ต้องทำตามความเหมาะสมของเขาว่าเขาควรจะทำเท่าไหร่อย่างไร
ครับ โอเคเอาละครับชัดเจนครับ
อืมโปรดเข้าใจนั่นคือเอกชนใช่ไหมคะนั่นคือเอกชน
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์หมอนิธิฮะขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบพระคุณนะ
ครับ
ครับยินดีครับครับ
คะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์นะคะเลขาธิการนะคะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะและเป็นผอ.โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วย
ก็เคลียร์กันทั้งสองประเด็นเลย
อืม
ทำไม จุฬาภรณ์ขายได้ถูกกว่าก็ต้องเข้าใจว่า
เออ เขาฉีด
สถานะขององค์กรไม่ว่าจะเป็นจุฬาภรณ์หรือโรงพยาบาลเอกชนมันคนละสถานะ
ค่ะ
เป็นองค์กรคนละประเภท
ใช่แล้วเอกชนกับ
ก็ต้องเข้าใจ
ส่วนนี้อืมไม่เหมือนกัน
อย่างที่สองนะโดสขนาด ขนาดโดสที่ โรงพยาบาลเอกชนเขาขายเนี่ยมันโดสละร้อยไมโครกรัม
ใช่ค่ะ
แต่ของของจุฬาภรณ์เนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
โดสละห้าสิบไมโครกรัม
ห้าสิบไมโครกรัมก็คือครึ่งหนึ่งแหละ
รับทราบกันตามนี้ก็แล้วกัน
อืม
ส่วนส่วนกระตุ้นด้วยโมเดอร์นาด้วยปริมาณแค่ครึ่งโดสมันเอาอยู่จริงเหรอ
มันมีผลไงจากต้นสังกัดที่เขาทำวัคซีนตัวนี้
ทีนี้ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศแรกและประเทศเดียวที่กระตุ้นแค่ครึ่งโดส
ค่ะ
เราก็กระตุ้นด้วยปริมาณอย่างที่ในอเมริกาอย่างที่ในอังกฤษเขาก็ใช้ปริมาณเท่านี้แหละ
อืม
จบ
เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลนะคะหลังจากที่มาใช้ประเทศไทยอีกทีหนึ่งอ่ะ
จบ
รับทราบรับทราบ